ค่ะทุกคนตอนนี้ต้นกล้าคะน้าของยานีก็ โตมากแล้วนะคะ ยานีต้องขยายเพื่อที่จะให้เขาได้ โตงามๆกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ยานีเพาะเอาไว้ นี่ค่ะเยอะมากเลยค่ะต้นกล้าเดี๋ยววันนี้ยานีก็จะ ขยายปลูกให้หมดเลยนะคะ ยานีเตรียมดินเอาไว้แล้วค่ะทุกคน นี่ก็เป็นดินที่ยานีเตรียมเอาไว้นะคะใส่กระถางเอาไว้แล้วก็ยานีจะมีนี่ค่ะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะเดี๋ยวยานีก็จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็เอาต้นกล้ามาปลูกนะคะ เอาปุ๋ยขี้ไก่นะคะโรยเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วยานีก็จะ เอาดินนะคะ เอาดินเติมลงไปค่ะ เอาดินเติมลงไปอีกนะคะ จะเอา ปุ๋ยมา ปนกับดินเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปนๆอย่างนี้นะคะ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีปลูกไปก่อนนะคะเดี๋ยวยานีอาจจะ เติมอีกนิดนึงค่ะเติมดินอีกนิดนึง อันนี้ก็เป็นดิน ที่ยานีใช้ปลูกผักเมื่อปีที่แล้วนะคะ ยานีก็ เอาออกมา ปรุงใหม่นะคะ โอเคค่ะ ใส่ดินให้เต็มรากเขาก็จะได้ลงลึกๆนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วยานีก็จะ เอาต้นกล้าลงปลูกเลยค่ะ ยานีจะ ปลูกแถวเดียวนะคะปีนี้เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วยานีปลูก ในกระถางนี้ลงต้นกล้าไปสองแถวต้นเขาไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะคะ รอบนี้ยานีก็จะ ปลูกให้ห่างหน่อยค่ะ เดี๋ยว ไม่กี่อาทิตย์ก็ได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยนะคะ คือตอนนี้ต้นเขาใหญ่แล้วค่ะ ปลูกไปไม่กี่อาทิตย์ก็ได้กินแล้วค่ะ ยิ่งช่วงนี้อากาศเริ่ม เริ่มดีนะคะ ยานีมีกระถางอันนี้เยอะนะคะยานีก็เลย ปลูกแถวเดียวค่ะ <laughs> ปีนี้ อยากให้ต้นมันอวบๆ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะ ขอปลูกให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวยานีจะให้ดูอีกทีนะคะ ก็กระถางละห้าต้นนะคะ กระถางนี้เลือกต้นใหญ่ๆปลูกเลยค่ะ จะได้เก็บพร้อมๆกัน <laughs> นี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่ายานีขยายตั้งแต่เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนป่านนี้ก็ได้กินแล้วค่ะ ต้นกล้าพอขยาย ต้นกล้าเขาก็จะ ผักเขาก็จะโตเร็วนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ๆก่อนเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีขอปลูกต่อให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลย นี่ค่ะ วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ แต่ยานีก็ขยายต้นกล้าตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าอากาศร้อนค่ะ แดดออก ยานีกลัวว่าต้นกล้ามันจะเหี่ยวค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีโรงปลูกผักนะคะ ปลูกได้ถึงหน้าหนาวเลยนะคะ ถ้าคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ อยู่เมืองหนาว ยานีก็ปลูก ลองปลูกแล้วนะคะ เมื่อปีที่ผ่านมา ก็โอเคอยู่ค่ะ แต่ต้นก็จะไม่งามเหมือนช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิ ยานีคิดว่า ที่ยานีปลูกวันนี้เขาก็จะงามนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าคะน้าที่ยานีแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยานีแยกออกมาได้ทั้งหมด ยี่สิบ กระถางใหญ่ๆนะคะ มีตรงชั้นวางด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบ กระถางใหญ่ๆนะคะ เอ้ย <laughs> น้องแฟรงค์ อันนี้ก็จะเป็นกระถางแรกๆนะคะ สามกระถางแรกที่ยานีแยกต้นกล้าให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มโตแล้วนะคะ เพราะว่ายานีแยกสามกระถางนี้ก่อนนะคะ เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็กินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะพาอัปเดตดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาโตไปขนาดไหนแล้วถึงไหนแล้ว แล้วเดี๋ยวยานีก็จะพามา ตัดคะน้านะคะ โอเคนะคะ ยานีก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ